เอาใจคนรักขนมไทยกับขนมหวานแม่ลำจวน ที่นี่มีขนมไทยรสชาติหอมหวานกลมกล่อมให้เลือกมากมาย ทั้งแบบทำสดใหม่และแบบเก็บได้นาน ไม่ว่าจะเป็นทองหยิบทองหยอด หรือเม็ดขนุน เนื้อในนุ่มฉ่ำ หอมหวาน น่าทานสุดๆ ขนมหวานแม่ลำจวน ขนมไทยที่ทั้งสวยและอร่อย ลงตัวทุกคำ ไม่หวานจัดเกินไป ละมุนกำลังดี เหมาะเป็นของฝากสุดพิเศษที่คนรับต้องประทับใจแน่นอน พิกัดอยู่ที่สี่แยกโรงรับจำนำ ถนนประจักษ์ศิลปาคม เปิดเวลา สิบห้านาฬิกา ถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา มาเลือกขนมหวานแบบไทยๆ หรือจัดคะเองได้ตามใจชอบเลยค่ะ